รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Chinese for Careers ค่ะ รายการที่จะนำทุกท่านนะคะ ไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนกลางกันค่ะ เพราะเรานะคะ เชื่อว่าคำศัพท์ค่ะ คือหัวใจหลักของการเรียนภาษาจีนนั่นเองค่ะ โดยที่เราจะมีคำศัพท์แต่ละอาชีพที่น่าสนใจค่ะ มาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ และเช่นเคยค่ะ คุณอยู่กับนุกนัทอวัสยากิรติโพธิวงศ์ค่ะ
และพิมพ์พรการันแสนกล้าค่ะ
เราสองคนอีกแล้ว คุณพิมพ์คะวันนี้
ใช่ ค่ะ
เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพอะไรดีคะ
วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์อาชีพที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบ
อืม
เพราะว่าจะได้รูปสวยๆอยู่ตลอดเวลาเลย
อ้าว
ไม่ว่าจะไปในสถานที่อะไร
อาชีพอะไรเอ่ย
อาชีพช่างภาพ
อาผู้หญิงก็คือชอบถ่ายร
ถูกต้อง
ูป ถ้าได้ถ่ายเองเนี่ยคือจบแล้ว
ใช่ บางทีไปจ้างด้วยนะ
ไปจ้าง
ไปคาเฟ่ก็ไปจ้างช่างมาถ่ายโดยเฉพาะเลย
จริงๆ จริงๆเห็นทุกที่เลยนะเดี๋ยวเนี้ยทุกที่โดยเฉพาะต่างประเทศ
เออใช่ อาถูกต้อง
ดูใน TikTok อะไรเงี้ยค่ะเวลาไปจีนเนี้ย
อืม
จริงๆนุกไปไม่ต้องดูใน TikTok ก็ได้นุกไปเองที่จีนอ่ะเขาจะมีจ้างถ่ายรูปประจำจุดเลยนะคะกี่ชั่วโมงกี่ร้อยหยวนว่าไปแต่รูปออกมาที่ได้อะเขาแต่งให้ด้วย
ค่ะ อา โอเค โอ้โฮไม่ธรรมดานะ
สวยเลย
แล้วก็ราคาแบบเดี๋ยวสมัยนี้เนาะ
จริงๆถามว่าราคาแพงไหมมันก็คงจะสมกับสิ่งที่เขาได้มา
มันก็คุ้ม มันก็คุ้มกับเราได้ภาพสวยๆเนาะมาเก็บไว้ใช่เปล่า
อา ใช่ค่ะจริงๆแล้วอาชีพนี้ก็ดูเป็นอาชีพที่
อืม
วัยรุ่นเนาะเหล่าวัยรุ่นโดยเฉพาะผู้ชายดูให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก
อา มันดูเท่นะ
มันดูเท่ไงถือกล้องโปรเนาะถ่ายรูปอืม
<chuckles> ไม่ว่าจะแค่เสื้อยืดกางเกงยีนแต่ถ้ามีตัวนี้เป็นหมื่นนะคะ <chuckles> คุณได้ถือเงินหมื่นอยู่ในมือนะเออ
ถูก ผู้หญิงทุกคนจะต้องยิ้มให้กับคุณอา
ใช่โอ้โฮคุณนุกไม่ธรรมดานะแล้วก็วันนี้เนาะเราจะมีมาเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพช่างภาพกัน
อืม ได้เลยค่ะคุณพิมพ์เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะคำว่าช่างภาพเลยค่ะ
อืม ได้เลยได้เลยค่ะคำว่าช่างภาพในภาษาจีนนะคะคือ เช่อหญิงชื่อ
อืม
พูดตามอีกครั้งนะคะเช่อหญิงชื่อ
摄影师
ถูกต้องเช่อหญิงชื่อแปลว่าช่างภาพนั่นเอง
อา 摄影师อาค่ะ
ใช่เพราะว่าคำที่ลงท้ายด้วยคำว่าชื่อเนี่ยชื่อจะหมายถึงผู้เชี่ยวชาญ
อืม อาค่ะ
อา โอเค ต่อไปคำที่ถ้าสมมติว่าในชีวิตประจำวันเนาะที่เราอาจจะบอกว่าฉันเป็นช่างภาพ
อืม อืม อืม
หรือคนที่ทำอาชีพช่างภาพส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำตัวเองใช่ไหม
อืม อาค่ะ
ค่ะประโยคที่บอกว่าฉันเป็นช่างภาพในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่า我是一名摄影师
อืม
พูดตามอีกครั้งนะคะ我是一名摄影师
我是一名
一名摄
摄影师
影师ถูกต้องค่ะ
ก็คือเป็นการแนะนำตัวใช่ไหมคะว่าฉันเป็นช่างภาพ
ใช่แล้ว ถูกต้อง
โอ้โหก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย
อืม
คนไหนเป็นตากล้องอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จะได้มาจ้างเราก็พูดไปเลยว่า我是一名摄影师
ใช่ 我是一名摄影师ถูกต้อง
ทีนี้ค่ะคุณพิมพ์บางทีเราไม่ได้เป็นช่างภาพแต่เราอยากจะไปจ้างแล้วเราไปเฮ้ยไปมองเห็นว่าคนเนี้ยเป็นช่างภาพไหม
ค่ะ อา ค่ะ อ้อ
สงสัยอะอยากจะถามเขาค่ะคุณพิมพ์
ได้เลยประโยคที่เราจะถามว่าคุณเป็นช่างภาพใช่ไหมในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า你是摄影师吗
อืม อืม
พูดตามอีกครั้งนะคะ你是摄影师吗
你是
摄影师吗ถูกต้องเก่งมากเลย
摄影师吗อา ทีนี้เราก็
อา
เรารู้คำศัพท์เกี่ยวกับพวกช่างภาพแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
อุปกรณ์ที่สำคัญของช่างภาพคือกล้องค่ะคุณพิมพ์อยากรู้คำว่ากล้องถ่ายภาพค่ะ
ค่ะ อา คำว่ากล้องถ่ายภาพในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่า相机พูดตามอีกครั้งนะคะ相机
อืม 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 相机
ถูกต้อง
相机แสดงว่าคำนี้ต้องใช้บ่อยแน่นอน
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ทีนี้กล้องแต่ละคนราคาแพงกล้องดีกล้องแต่ละคนจะบอกว่าเฮ้ยกล้องของฉันดีนะ
อา ใช่ อ้อ ใช่แล้ว
ถ้าอยากจะบอกว่ากล้องของฉันเป็นกล้องดีเยี่ยม
อืม
จะพูดยังไงคะ
กล้องฉันกล้องฉันดีมากเลยใช่ไหมในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า我的相机很好
อืม อืม
พูดตามอีกครั้งนะคะ我的相机很好
我的相机很好
ใช่อวยใครไม่ได้ก็อวยกล้องตัวเอง <chuckles>
อา อวยกล้องตัวเองเสียเงินซื้อมาแพงก็ต้องบอกว่า
ใช่แล้ว
我的相机很好
相机很好ถูกต้อง
ทีนี้นะอาชีพตากล้อง
อืม
มีกล้องแล้วก็ต้องเป็นคนถ่ายรูปถ้าจะบอกว่าฉันถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา อา
จะพูดได้ว่ายังไงคะ
ฉันถ่ายรูปในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่า我在拍照พูดตามอีกครั้งนะคะ我在拍照
อืม อืม 我在拍照
ถูกต้อง 我在拍照
我在拍照ก็จะบอกว่าเฮ้ยฉันกำลังถ่ายรูปอยู่ฉันถ่ายรูปนะ
อืม ใช่แล้ว
แบบนี้โอ้โฮคำนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นตากล้องเนาะ
อืม
คนทั่วไปก็ใช้ได้ถูกต้องไหมคะอืม
ใช่ เรากำลังถ่ายรูปอยู่หรือว่า
อา
คุณนุ๊กบอกว่าเฮ้ยฉันกำลังถ่ายรูปอยู่นะขอพื้นที่นิดหนึ่ง
อืม อาก็จะพูดประโยคนี้ 我在拍照
แล้วก็ 我在拍照ถูกต้อง
อืม
แล้วก็ถ้าเราต้องการบอกว่าฉันกำลังถ่ายภาพงานแต่งงานโอ้โฮ
โอ้โฮแอบดู
ความฝันเนาะ
ไกลตัว
<chuckles> ความฝันผู้หญิงหลายๆคนเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ความฝันของคุณผู้ชายหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ <chuckles> เพราะว่าคุณผู้หญิงเขาก็แบบความฝันเนาะหนึ่งในหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากจะแต่งงานใช่ไหม
ใช่ อา <chuckles> ใช่ถูกต้องค่ะ
ถ้าเราจะบอกว่าฉันกำลังถ่ายภาพงานแต่งงานอยู่เราก็จะพูดว่า我在拍婚礼照พูดตามอีกครั้งนะคะ我在拍婚礼照
อืม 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 我在拍
拍婚礼照ถูกต้อง
婚礼照我在拍婚礼照จริงๆแล้วการถ่ายภาพแต่งงานก็ถือว่าเป็นยอดฮิตเนาะของตากล้องส่วนใหญ่ก็จะถูก
婚礼照อืม ค่ะ เออจะต้องใช่แล้ว
จ้างไปถ่ายรูปภาพพรีเวดดิ้ง
มันเป็นวันสำคัญไง
ใช
เออเป็นวันสำคัญที่เราจะแบบว่า
่
<laughs> มาจะมาใช้กล้องมือถือเป็นหลักไม่ได้นะ
ไม่ได้ มันจะต้องมีแบบว่าแสงดีมุมดี่นะคะ
ใช ใช่แล้วถูกต้อง
ทีนี้ค่ะถ้าว่าเราเป็นตากล้องแล้วเราจะบอกว่าวันนี้เราโดนจ้างงานวันนี้ฉันมีไปถ่ายภาพ
ค่ะ เออ ค่ะ
มีงานจะพูดได้ว่ายังไงคะ
อา วันนี้ฉันมีงานถ่ายภาพในภาษาจีนนะคะ
อืม
เราจะพูดว่า今天我有拍照工作พูดตามอีกครั้งนะคะ今天我有拍照工作
อืม 今天
我有拍照工作ถูกต้อง
我有拍照工作今天我有拍照工作
我有拍照工作
ทีนี้ตากล้องส่วนใหญ่สิ่งสำคัญคือจะต้องการแสงที่มันสวยๆแสงดีๆถ้าตากล้องอยากจะบอกว่าฉันต้องการถ่ายภาพในที่ที่แสงดีอะคะคุณพิมพ์
อืม อา ค่ะ อาฉันต้องการถ่ายภาพในที่ที่มีแสงดีๆเนี่ยในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า我想在光线好的地方拍照
อืม อืม อืม
พูดตามอีกครั้งนะคะ我想在光线好的地方拍照
我想在
光线好的
光线好的
地方拍照ถูกต้องเพราะคำว่า
地方拍照โอ้โหประโยคนี้
光线好ก็คือแสงดี
ยาวมาก อืม
อา
อาจจะฟังไปแล้วเป็นประโยคที่ยาวและดูยากแต่จริงๆแล้ว
ใช่ ก็สำคัญนะแสงอะ
ถ้า แสงสำคัญสิถ่ายรูปออกมาสวยไม่สวย
อา หน้ามืด
หน้ามืดไม่ได้
หน้ามืดขึ้นมาไม่ได้นะ
บางทีกล้องดีแค่ไหนแต่ว่าแสงไม่สวยก็อาจจะทำให้ภาพออกมาไม่ดีเพราะฉะนั้นคำนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ
เซ็งเลย ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว
ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยอยากจะโตไปอนาคตเป็นช่างภาพ
อืม อา
ก็จะต้องจำคำนี้ไว้เพราะบางทีเราไม่ได้รับจ้างแค่คนไทยเนอะ
ใช่ อ้อถูกต้อง
รับจ้างคนจีนเนี่ยคนจีนชอบถ่ายภาพนะคะ
โอ้คนจีนชอบมาก
ใช่
ตามสถานที่ต่างๆของประเทศเราเนี่ยแหละเออ
อ่า ถู กต้องทีนี้ค่ะเราพูดถึงการถ่ายภาพได้แสงดีไปแล้วถ้าเราจะบอกว่าเราไปถึงที่นี่แล้วอุ้ยแสงกำลังสวยเลยแสงที่เนี่ยดีมากเราจะพูดยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อาแสงในที่นี่ดีมากเลยในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่า这里的光线很好
อืม อืม
พูดตามอีกครั้งนะคะ这里的光线很好
这里的
光线很好ถูกต้อง
光线很好这里的光线
光线
很好ทีนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
แบบว่าเวลาเราดูแสงเนอะเราก็จะพูดได้เลยนะว่าแสงมันดีหรือไม่ดีเนอะ
ค่ะ อืม
ต่อไปค่ะถ้าเราอยากจะบอกว่าการถ่ายภาพเนี่ยมันต้องใช้ความชำนาญนะคะคุณพิมพ์เราจะพูดได้ว่ายังไงคะ
อา อาการถ่ายภาพ อืมการถ่ายภาพนี้เนี่ยต้องใช้ความชำนาญมากเลย
อ่า ใช่ต้องมีฝีมือด้วยแหละถึงจะเป็นตากล้องได้
บางภาพบางมุมมันยากจริงๆ
ยาก
อามันยากจริงๆเราจะพูดนะคะในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า这张照片需要技巧พูดตามอีกครั้งนะคะ这张照片需要技巧
อืม อ่ะ这张照片需要技巧อ่ะ
需要技巧ถูกต้อง
这张照片需要技巧
需要技巧
โอ้โหก็แน่นอนเนอะการถ่ายภาพแต่ละครั้งก็
ใช่ ต้องใช้เทคนิคอ่ะ
ต้องมีเทคนิคแล้วก็ความชำนาญนะคะทีนี้
ถูกต้อง
สมมุติว่าเราเป็นตากล้องแล้วเราโดนจ้างให้ไปถ่ายภาพคนดัง
อืม ค่ะ
ถ้าจะบอกว่าอุ๊ยภูมิใจจังเลยอะได้ถ่ายภาพคนดังค่ะคุณพิมจะพูดยังไงอะคะ
โอเค อยากเหมือนกัน <laughs> อยากไปถ่ายภาพคนดังด้วยเหมือนกัน <laughs> อยากไปถ่ายภาพคนดัง
อยากเป็นคนดัง อ๋ออยากไปถ่ายภาพโอเค
ก็อยากเป็นคนดังเหมือนกัน <laughs> ด้วยเหมือนกันก็คือถ้าเราเป็นคนดังแล้วเราอยากถ่ายภาพคนดัง
อืม อืม
ก็ต้องถ่ายตัวเองอันเนี้ย
โอ๊ย
<laughs> ฉันถ่ายภาพคนดังใช่ไหมในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า我拍了名人的照片
<chuckles> อืม อืม อืม
พูดตามอีกครั้งนะคะ我拍了名人的照片
我拍了
名人的
名人的照片โอ้โห
照片ถูกต้อง
我拍了名人的照片
อืม
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหมคะเราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับการถ่ายภาพไปหลายคำมาก
ใช่
แต่ว่ายังไม่จุใจคุณพิมพ์มีอีกไหมคะ
โอ้แน่นอนค่ะมีอีกแน่นอน
อ๋อยังมีอยู่
คุณนกกับคุณผู้ชมพร้อมไปต่อหรือยัง
แน่นอนพร้อมแล้วค่ะกำลังมีไฟเลย
เพราะว่าวัน โอเคเพราะวันนี้เตรียมทั้งคำศัพท์วลีประโยคเนี่ยมาเต็มมาก้เลย
ได ไปคำต่อไปกันเลยแล้วกันค่ะ
โอเคงั้นเรามาเริ่มเรียนรู้กับคำที่สำคัญกันต่อเลยเนาะถ้าสมมติว่าเราจะพูดว่าฉันต้องการถ่ายภาพทิวทัศน์
อา บางทีเดี๋ยวนี้ตากล้องเนาะเขาชอบไปตั้งกล้องถ่ายไม่เน้นคนเน้นทิวทัศน์สวยอา
ไม่เน้นคน ไม่เน้นคนไม่เน้นคนฉันต้องการถ่ายภาพทิวทัศน์เนี่ยในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า我想拍风景照
อืม อืม
พูดตามอีกครั้งนะคะ我想拍风景照
我想拍风景照เหรอคะ
ถูกต้อง
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
我想拍风景照โอ้โฮ
风景照เพราะคำว่า 风景เนี่ยแปลว่าวิวทิวทัศน์
อางั้นถ้าได้ยินประโยคนี้แล้วจะต้องหยิบกล้อง
ใช่
ออกไปถ่ายรูปวิวแล้วค่ะ
เพราะว่าบางคนเขาไม่ถนัดถ่ายคนเนาะ
ใช่ค่ะงั้นถ้าเราจะบอกว่าฉันเลือกมุมที่ดีที่สุดในการถ่ายจะพูดยังไงคะ
โอเคเลือกมุมที่ดีที่สุดในการถ่ายอาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าก็อยากให้คุณผู้ชมติดตามไปพร้อมๆกันนะ
อืม อืม อา นิดจริงเหรอ
นิดเดียว
ไม่เคยนิดเลยคนนี้
<laughs> นิดเดียวหรือเปล่า
โอเค โอเค
เราจะพูดว่า我选择了最佳角度拍照我选择了最佳角度拍照ถ้าจำไม่ได้
โอ้โฮไม่นิดนะ
ไปทีละคำทีละสองคำเนาะ
ได้ค่ะ อาได้ค่ะ
我选择
我选择
了
了
最佳
最佳
角度
角度
拍照
拍照
ถูกต้อง
我选择了
选择了最佳角度拍照ถูกต้องค่ะ
角度拍照ก็คือเป็นการเลือกมุมที่ดีที่สุดในการถ่ายใช่ไหมคะโอ้โหวันนี้คือคำศัพท์จุกๆเลยค่ะคุณพิมพ์
ใช่แล้ว ใช่แล้ว อ่า โอเค
เป็นคำศัพท์ที่อาจจะดูยาวแล้วก็ยากแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเนาะ
อืม ถูกต้อง
ก็คือไม่เกินความสามารถของทุกท่านค่ะสามารถ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
นำคำศัพท์ที่คุณพิมพ์สอนในวันนี้นะคะไปฝึกฝนกันได้นะคะแต่ต้องขอขอบคุณคุณพิมพ์อีกครั้งหนึ่งค่ะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพช่างภาพกับเรา
อ่า ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
น้องๆคนไหนที่อนาคตอยากจะไปเป็นช่างภาพก็อยากจะให้จดจำและนำประโยชน์เหล่านี้ไปใช้นะคะก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะและตอนนี้ค่ะได้เวลาไปเที่ยวกันแล้วค่ะเราไปเที่ยวกันที่สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะกับช่วงหาที่เที่ยวค่ะ
อืม อืม
หาที่เที่ยว หาที่เที่ยววันนี้จะพาไปรู้จักกับอุทยานแห่งชาติย่าติง อุทยานแห่งชาติย่าติงขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามทางธรรมชาติ ตั้งอยู่บนความสูง 4,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล อยู่ในเขตเมืองเต้าเฉิง มณฑลเสฉวน ทางตะวันตกของประเทศจีน ภายในอุทยานเต็มไปด้วยวิวธรรมชาติที่สวยงามและหลากหลาย จุดท่องเที่ยวในย่าติง เช่น จุดชมวิวภูเขาหิมะสามพระโพธิสัตว์ เป็นภูเขาหิมะศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวทิเบตนับถือเป็นอย่างมาก ย่าลั่วหลง ทุ่งหญ้าเปลี่ยนสีขนาดใหญ่ ล้อมรอบด้วยภูเขา จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปตามฤดูกาลต่างๆ ทะเลสาบไข่มุก ตั้งอยู่ไม่ไกลจากวัดชงกู่ เป็นทะเลสาบสีเขียวมรกตขนาดใหญ่ ล้อมรอบด้วยภูเขา ทะเลสาบห้าสี ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ เป็นทะเลสาบที่สีของน้ำจะเปลี่ยนไปตามมุมมองและการตกกระทบของแสงแดด ทะเลสาบน้ำนม หนึ่งในสามทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของย่าติง เป็นทะเลสาบผืนน้ำสีฟ้าน้ำนมล้อมรอบด้วยภูเขา และธารน้ำแข็งที่ปกคลุมด้วยหิมะ สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือรายการ Chinese for Career ค่ะพอเราเชื่อว่าคำศัพท์คือหัวใจหลักของภาษาจีนค่ะก็หวังว่าทุกคนจะนำคำศัพท์วันนี้นะคะไปฝึกฝนกันเยอะๆนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะติดตามชมรายการภายหลังค่ะสามารถรับชมได้ที่ www.etvthai.tv ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราสองคนค่ะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ